โอ้ถึงนะครับนั่น ปลาโฟมหนีแล้วครับ นี่ ครับสวัสดีครับยามเช้าครับ มื้อนี้ก็ลงซี่อีกแล้วครับ มายามเบ็ดครับมากู้เบ็ดโฟมครับ นี่ใส่เบ็ดปลาหลาดปลากดนี่แหละครับ นี่ก็สิพาพี่น้องมาลุ้นเบิ่งยามเช้านี่ครับ ครับบรรยากาศเย็นๆมื้อนี้ครับ เช้าอากาศก็ทรงสบายดีครับเย็นสบาย ก็พาพี่น้องไป ลุ้นเบิ่งครับ โอ้ครับ นี่หลังแรกก็ คือมาอยู่นำกันนี่เนาะนี่เนาะครับ โฟมครับไฟหลบฟังนี่นะครับ โอ้ถือตัวนี้ครับนี่ หลังแรกเลยครับ นี่ นี่ครับ หลังแรกก็ถึกเลยครับพี่น้อง อืม อืมพุดบ่ได้ดอกครับกินเลิกตลาด อู้นั่น สวยแท้ป่ะ เริ่มแรกเลยก็สวยเลยป่ะพอตัดเสือกมันดินไปพอดีครับหลุดจ้อย ไปถึงเบ็ดถึง เสือกนี่แหละครับ ขาด ตัดแล้วหลุดลงน้ำ ก็ไปลุ้นเบิ่ง หลังนี้อีกครับ โอ้ยกัดกระแสก็ได้ เอ้ยเทียดงตึบัดให้บางปูน มื้อนี้ก็ สิเว้าสองภาษาไว้นำครับ หลังนี้เป็นจั่งใด คือว่า อันนี้คือยังจมๆแน่แม่นสิถูกครับ อืม จั่งแล้วปรากฏ บ่มีแน่หม้อเว้ย โอ้เกี่ยวกับไม้คักแท้เนาะบัดนี้ นี่ครับ ก็ได้อีกแล้วครับ ปลาหลาดเห็นตัวใหญ่อยู่ครับตัดนี่ให้หลุดอีกบ่น้อนี่ <laughs> บ่ไรได้ระวังเจ้าของครับ บ่กินเบ็ดเนาะ ครับหลังนี้ก็ ที่ถืออยู่ว่านี่ดินอยู่ พร้อมดินยิบยิบยิบอยู่ครับ ใส่ที่ถืออยู่ อืม โอ้ ครับ นี่ครับ ไปแล้ว ไตรกระจึงนั่นครับไตรกระจึง ปลาลาดกับไตรกระจึง ได้แล้วก็ตัดเสือก หลังนี้ก็ สงสัยที่ถืออยู่ครับนี่ มันออกมาจากฝั่งเห็นมันดินอยู่เยอะๆครับ นี่คือปลากระตอบครับ ปลากระตอบเด้อนี่ ปลากระตอบ ปลาหมอช้างเหยียบ หลังนี้ออกมาเนี่ยสองหลัง นี่ออกมาข้างนอกนี่ เกี่ยวกันอยู่นี่ โอ้ถึงนะครับนั่น ปลาโฟมหนีแล้วครับ นี่ สองหลังอยู่นี่มันมันเกี่ยวกันอยู่นี่ ป้ายัง ครับ นี่ ตลาดครับ มันมาเกี่ยวหลังอื่นนะครับนี่ โอ้ตัวนี้ตัวมันใหญ่เลยครับ อ้วนดีครับนี่ปลาตัวนี้อ้วน <coughs> ปุ่มนี้แล้วครับเนี่ย พี่น้องนี่ตัวนี้ก็ถือกี่แล้วนี่โอ้ ดึงปุ่มลอยอยู่ครับลอยอยู่ นี่ครับ ปลาลาดครับ นี่นะครับพี่น้อง ปลาลาด ปลาลาดก็คือไตรกิจึงปลากิ อืมครับตัดเชือก นี่ในบ้านไตรกิจึงเนอะนี่นะครับ โอ้ ตัวนี้มันเกี่ยวด้วยเนี่ยอยู่บนนอนี่ โอ้เกี่ยวไม้คักแน่นอน มาเบิ่งว่าป้ายังหน่อยนะครับ เกี่ยวกับไม้โอ้ยปรากฏ ครับ กับไม้ป้ามองเก่า โอ้มันเกี่ยวนะปลดได้ใด โอ้ปรากฏ น้อยครับ เบ็ดก็ต้องตัดคือเก่านะครับปลดบ่ได้ดอก อืมตัดนั่นเลยนะครับปลดยาก โอ้ถือตัวนี้ โอ้ยว่าแต่บ่ถือครับ อืม ตลาดอีกแล้วครับ เงียบเงียบคือว่า ว่าแต่บ่ถือครับ โอ้ ถือปลาขะแยงหน่อยเถอะครับ ปลาขะแยงขะแยงมากินเบ็ด โอ้ยตัวใหญ่ๆบ่มี ปลาขะแยงหน่อยครับ ปลากดไปไสเนาะบ่มีกินเบ็ดเลยครับมื้อนี้ ขะแยงหน่อย เกาะใหม่ ถือบ่น้อนี่เนาะ ถือบ่น้อไปเกี่ยวกับไม้ครับ โอ้ ว่าแต่บ่อยู่ครับ นี่ถือตัวนี้ โอ้ยมันดึงอย่างแห้งเลยครับ บ่ใครถือปานใดดอก เออ บ่บ่ได้ใส่ ใส่บ่ถึกเลยขี้คร้าน ไปทางใดนี่ หาแยมดแดงบ่ มีอยู่นะโอ้หหั่งใหญ่ตัวนี้
อืม
โอ้น่ะ หั่งใหม่ตัวนี้
อืม
มันก็แนมยากเนาะกันตาบ่ดี
โล
เขาเขาขายกิโลเท่าใด
สามร้อย
สามร้อยโอ้แพงกว่านั้นน่ะ
เอ้อ ขอนแก่นเนี่ยยังว่าอัน น้องยายน้อยโทรมา อีมดแดงว่าเพิ่นว่า บ้านเฮาขายขีดละเจ็ดสิบก็โลเจ็ดร้อยพุ่นแหล้วเนาะเจ้า
เออเจ็ดร้อยนะ
โอ้ยก็ก็สิว่า
ก็ท่าไง
แต่
ผ้าเชือกเนี่ยเชือก
แต่ซุมื้อคนหาแหย่หลายพวกรถมอเตอร์ไซค์
มาแมนเพราะว่ามัน
มอเตอร์ไซค์มี
อ้าวก็ยังว่ามันเอาใส่ใบจานแม่กระซ้อนหนึงแม่เอาเปาะเดียวแม่
เออส่วนหนึ่ง
เออสามอันหาสิบแม่
เอามาโอ้ยได้ โอ้โอ้โอ้ลงน้ำ
อุ้ยคือพวกเขา
ฮะ
เขาอีหยังมันหล่นลงมาอันนี้เจ้าวัง
เขาน้อยๆนึงโอ้ โอ้ยางยางยางเอ้าเอ้า
เนี่ย ที่บ่ครบ ตกในเฮืออีกบ่ครบเหรอ
บ่เดี๋ยวข้าง
โอ้ยเขาก็
เออ
นอกก่อน
แย่
ข้างนอก
เออ
อืม
ส่วนทางนึงเขาแย่ยังวะ
แย่แล้วยังว่าถึง
อืมได้แน่จน
เฮียวัดจังวะ
เฮีย
เฮีย
เดี๋ยวตรงไหนว่าเขาไปทำงานนะวะ
มันหลุดออกจากไห
ทางนั้นนะ
บ่คอยนี่แหละแย่ มือนั่นแหละมือก้อนนั่น
เอ้ย
มือนั่นโอ้จังว่าสองสองห้างจะว่าได้เครื่องแยงตัวนี้แหละ
คือกันถึงห้างใหญ่ๆเนาะมันไข่ดีๆเนาะ
มันมันก็ห้างซ้ำนี่แหละลุงมันหักไข่มันหักเป่งแหม
เออเพลง
เออมันเป็นเป่งเป็นไข่โอ้บักหลายแล้ว แล้วบัดอีกอย่างหนึงมันก็อยู่เป็นแป้นเนาะเฮาแย่เข้าไปได้หมดเลย
ตอนนั้นห้างหมูแดงก็แม่นหมดนะ
ล้นโคกโคกอยู่ไหเดี๋ยวนี้ บ่เห็นหุงดอก
หืม ลมไก่คูมาจะสิหลายกูนี่ คูเงี้ยอะไรวะเยอะต่ำ
โอ้ถืออีกตัวนี่ เกี่ยวใหม่ ไปยังแนมไปเห็นดำๆครับ โอ้ปลาลดโอ้ปลาลาดครับ เกี่ยวกับมองเก่าครับ ปลาลาดตัวนี้ดำครับตัวดำๆ เสียเลยพี่น้อง ปลา น้ำใสครับ ปลาน้ำใสปลา สีมันสีดำๆครับ โอ้ เออ ครับ โอ้ไม่ยังสูงเลย <coughs> ครับ นี่ก็มาลุ้นเบิ่งหลังสองหลังสุดท้ายครับ คือว่าสองหลังสุดท้ายแล้วครับ สองหลังสุดท้าย ยังมันเข่งแท้ อืมอยู่เหรอ เกี่ยวไปไปได้เนาะเนี่ยเนาะครับ คนใหม่นี่ครับ อยู่ให้บ่เนาะเนี่ยเนาะไปเกี่ยวคัก โอ้อยู่ด้วยนี่ อืม ครับพี่น้อง เออได้ปลากดตัวใหญ่เติบเด้อครับ โอ้มันเกี่ยวลึกมันตายครับ นี่ครับ ปลากดครับพี่น้องโอ้กำลังได้เห็นแล้วมื้อนี้ครับได้ปลากดตัวหนึ่ง มื้อนี้กำลังได้ปลากดตัวเดียวครับพี่น้อง อันนี้ก็ยังเหลือลังสุดท้ายนะครับ สิพาพี่น้องไปลุ้นเบิ่งอีกครับ ตัดเชือกเก่าเลยครับ ปลากด เบื้องหลังสุดท้ายครับพี่น้อง ถึกเอ้ยครับพี่น้อง ครับพี่น้องมื้อนี้ย่ามเบ็ดกันแล้วนะครับ ได้หลายเติบอยู่ครับ ก็พอต้มอิ่มอยู่ครับ พี่น้องก็ ถึกใจก็กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้นำแน่เด้อครับพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงทุกคนเด้อครับ ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ